YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มมา adventure นะคะ ที่ฟีนิกซ์แอดเวนเจอร์พาร์คนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มมาหลายครั้งมากๆเลยนะคะ ติดใจครั้งนี้ก็เหมือนกัน แต่ครั้งนี้นะจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเล่น โหนสลิงแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยนะคะ
<laughs> โอเค
ก่อนที่เราจะไปโหนสลิงเล่น adventure ของจริงนะคะ เราจะต้องมาทดสอบอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ พี่เขาก็จะบอกอธิบายนะคะ
ยิ้มหันไปมองเลย
พร้อม
หันมองตามหนูแย้มนั่นแหละ
3 2 1 go
เนี่ย ไป
หนูยิ้มต่อมา
หนูยิ้มต่อเลย
โอเค หนูใช้มือขวาจับสองเส้น มือซ้ายจับประคอง หนูพร้อม 3 2 1 go
ตุ๊บ
เราจะไปด่านอะไรบ้าง
ด่านโหนสลิงเป็นด่านแรกเลยไปข้ามน้ำตก โอเค good job
ตอนนี้กำลังจะไต่เชือกนะคะ จะ เปลี่ยน
โอเค นิ่งเลย เยี่ยมเจ้า ผ่านด่านให้ได้ Yeah. Yeah.
ตัวนี้เป็นซิกแซก
ขอจับตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับเลย
ได้จ้ะ จับสายได้
เย้ เยี่ยม
พ่อบอมแม่ปุ๋ย
ถ้าหนูสูงเยี่ยมถ้าหนูสูงจับสลิงเลยนะคะ
อันนี้จะโยกเยกโยกเยกน้อยนึง
โอเค ต่อไปจะเป็นด่านสเก็ตบอร์ดนะ 3 2 1 go
ว้าว อ๋อ ครั้งนี้ได้เล่นสเก็ตบอร์ดแล้ว
ตอนนี้เรากำลังทำด่านไต่
ระวังตกนะ เฮ้ย follow me
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไต่เป็น อะไร
อันนี้เป็นตะข่ายใช่ไหม
เป็นตะข่ายค่ะ ตอนนี้เรากำลังไต่อยู่นะคะ แม่ปุ๋ย สวัสดีค่ะ ไปเร็ว
หนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะกำลังจะไปเล่นโหนสลิงแต่เป็นแบบปีนป่ายไซส์ M แล้วนะคะ เมื่อกี้เราเล่นไซส์ S ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเล่นไซส์ M กันบ้างพร้อมหรือยังคะหนูยิ้ม
พอแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เพราะว่ากล้องอยู่ที่หัวหนูยิ้มนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไต่ กลมๆนะคะ เป็นรูปวงกลมค่ะ
โอเค โอเค
หนูยิ้มหนูแย้มนะคะเดินผ่านประมาณสัก 2-3 ด่านละมันก็จะเป็นแบบนี้ไต่ๆไปเรื่อยๆนะคะพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยไม่ได้ขึ้นด้วยนะคะอยู่เป็นกำลังใจข้างล่างให้ ด่านตรงนี้จะมีถึง25ฐานเลยนะคะเมื่อกี้ที่ไซส์ S นี่จะมีแค่20ฐานค่ะไต่ไปเลย ตรงนี้จะเป็นแท่งไม้นะคะแท่งให้เราเหยียบแต่ตรงนี้เป็นกากบาท กากบาทแต่โยกแยกนะคะหนูยิ้ม หนูแย้มกำลังจะเริ่มนะคะเห็นไหมมันหนูยิ้มมันโยกเยกไหม มันโยกเยกไหมคะ
ยิ้มไปวิจารณ์ ยิ้มกอดตรงนี้
กากบาทที่สอง หนูแย้มไปแล้ว โอ้โหหนูแย้ม หนูแย้มนิ่งมากเลยค่ะ โอ้โหตรงนี้นะคะดูตรงนี้เป็นไตเชือก หนูยิ้ม
นายยิ้มไต่ตรงนี้ตามพี่
ง่ายไหม
หนูแย้มด้านนี้แม่ปุ๋ยเห็นแล้วอยากเล่นมากเลยบาดเสียวมากของบอมมันจะเป็นตาข่ายนะให้เราเหยียบแบบลอยฟ้านะคะ ส่วนหนูยิ้มนะจะมีจับแท่งไม้นะคะ เป็นแท่งไม้เป็นแท่งเป็นแท่งนะให้เราจับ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 สลับกันไปนะคะ จ้าเอ๋หนูแย้ม bye bye <laughs> หนูยิ้ม ใช่ค่ะเป็นแท่งไม้เล็กๆให้เราจับค่ะ
ยิ้มกลัวตกอ่ะ
นี่นะคะ ขึ้นไป ฐานนะคะที่อยู่บนต้นไม้นั่นเอง ไหวไหมหนูแย้มไหวไหมหนูยิ้มกำลังจะข้ามไป หนูยิ้มกำลังจะข้ามไป ใช่ค่ะเป็นแท่งไม้เล็กๆให้เราจับค่ะ หนูยิ้มกลัวไหม นิดหน่อย หนูยิ้มบอกว่านิดหน่อย
เยี่ยม มาเลย
หนูไต่แค่ตรงนี้
อืม ยกมาเยอะแล้ว เยี่ยม โอเค โอเค เร็วไหม โอ้โหตอนนี้ยากที่สุดนะเร็วที่สุดกลายเป็นง่ายที่สุดเลย <laughs> ตอนต่อไปเป็น zipline นะคะ
ตอนนี้เป็น zipline นะคะ
ไปแล้วโบกมือด้วย นี่ หนูแย้มกำลังจะไปนะคะ หนูแย้ม <laughs> ด่านนี้นะคะจะเป็นแบบไม้ ต่อกันสองล็อกนะคะ1 2เห็นไหมคะมันจะต่อกันอย่างนี้มันก็จะโยกเยกโอ้ดูยิ้มโยกเยกด้วยเหรอ ได้ไหมได้ไหม มันไม่ได้ต่อกันทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องก้าวขาดีๆนะ หนูยิ้มชิวมากตามมาด้วยหนูแย้มติดๆเลยตามมากันติดๆเลย หนูยิ้มจะถึงหรือยังหนูยิ้มจะถึงแล้ว เย้ หนูยิ้มรอก่อนนะรอพี่ก่อนนะ หนูแย้มตามมาแล้ว ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่หวาดเสียวอีกอันนึงเลยนะคะมันจะเป็นเหมือนเราปีนเขานะ
ครับว้าวยากมากเลยคุณผู้ชม <laughs> แค่ ว้าว
หนูยิ้มจะถึงแล้วหนูยิ้มจะถึงแล้ว ต่อไปหนูแย้มนะ ได้ไหมหนูแย้ม ใช่ค่ะมือเราก็ต้องจับใช่ไหมคะเท้าก็ต้องก้าวไปด้วยนะดูหนูแย้มดูหนูแย้ม โอ้ดูอันนี้ว่าคือแบบบาดเสียวแล้วนะอันนี้คือบาดเสียวยิ่งกว่าค่ะเป็นใยแมงมุมหนูยิ้มหนูแย้มจะเป็นแมงมุมแล้วนะคะ เฮ้ยหนูยิ้มหนูแย้มจะเป็นใยแมงมุม แมงมุมยิ้มเกาะเชือกแน่นๆนะ อ๋อวัดเสียวเลยนะวัดใจเลยนะคะน้องๆดูข้างล่างข้างล่างอย่างนี้เลยนะ ยายแมงมุมอยู่ข้างบน ให้เด็กๆไต่เกาะไปอ้าวหนูแย้มตามมาแล้ว หนูยิ้มไปแล้วหนูยิ้มไปแล้ว หนูแย้มแมงมุมแย้ม <laughs> แมงมุมแย้ม โอ้พ่อบอม พ่อบอมเฝ้าหนูแย้มอยู่กับหนูยิ้มอยู่ข้างล่างเดี๋ยวหนูยิ้มนะเจ้าโหนสลิง ลอดผ่านพ่อบอมไป เย้
ต้นไม้ด้วย
ไม่ถึง <laughs> ไปนู่นแล้ว โอ้โหพ่อบอม <laughs> นอนรอข้างล่างเลย ไปแล้ว โอ้โดนยอดของต้นไม้ เสร็จแล้ว ถึงจุดสิ้นสุดแล้วไปได้ไหมคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาปีนป่ายมาโหนสลิงเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ก็เข้าไปสอบถามได้ที่เพจนี้เลยนะคะเขามีโปรแกรมหลากหลายให้เด็กๆได้เลือกมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายค่ะ